ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น คู่รัก ฝันเห็นคู่รัก ในละคร ฝันเห็นดาราคู่รักในละคร อาจจะเป็นดาราเกาหลี ดาราไทย ฝันเห็นดาราคู่รักในละครทีวี แปลว่าอะไร ฝันเห็นดาราคู่รักในละครทีวี ฝันเห็นคู่รัก ฝันเห็นดารา คู่พระคู่นางอ่ะ เหมือนฝันเห็นกบสุวนันท์กับสอนรามอ่ะ ที่ว่าเป็นดาราคู่ขวัญกันอย่างเงี้ย แปลได้ว่ามีเพื่อนที่อยู่ทางไกล มีเพื่อนที่อยู่ทางไกล ต้องการจะติดต่อท่าน เขาจะส่งสัญญาณมา มีเพื่อนที่อยู่ทางไกล ต้องการจะติดต่อท่าน เขาอาจจะส่ง Messenger มา ส่งไลน์มา โทรมา หลังจากนี้จะมีงานเข้ามาเยอะค่ะ ท่านจะได้งาน ท่านจะสามารถหาเงินได้เยอะจากความสามารถของตัวเอง ความสามารถฝีมือในการทำงานของท่าน จะทำให้ท่านได้เงินได้ทองเยอะค่ะ ท่านมีเคราะห์มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีเคราะห์นะคะ ฝันเห็นคู่รักดาราเกาหลีเนี่ย ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย แก้เคล็ดทำบุญให้คนพิการค่ะ ให้ทำบุญกับคนพิการ เช่น บริจาคเงินให้มูลนิธิคนพิการแห่งประเทศไทย บริจาคเงินให้ เด็กพิการซ้ำซ้อน ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่จากคนพิการตาบอด ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเกิดขึ้น จากการทำงานหนักนะคะ ก็ฝันเห็นดาราคู่รักเกาหลีเนี่ย ก็คือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่าอะค่ะ ที่ว่าอยากจะเจอ เลขนำโชคนะคะ หก แปด หก แปด แปด หก ค่ะ เลขนำโชค หก แปด แปด หก ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ